ครับเรายังอยู่กับเรื่องของพื้นฐานความรู้ด้านการออกแบบและการจัดวางองค์ประกอบศิลป์นะครับตอนนี้เราจะมาดูในบทที่2นะฮะบทที่2นี้เราจะพูดถึงเรื่องของหลักการออกแบบ ครับหลักการออกแบบภาษาอังกฤษจะเรียกว่า Design Principle หรือ Principle of Design นะครับซึ่ง ในหลักการพื้นฐานเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกัน นะฮะอาจจะมีแตกต่างกันบ้างถ้าเราไปอ่านในหนังสือในเรื่องของหลักการออกแบบนะฮะทางด้านภาพถ่ายอะไรเงี้ยก็จะมีรายละเอียดแตกต่างไปเล็กน้อยทางด้านศิลปะนะฮะทางด้านการสร้างงานศิลปะก็อาจจะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยแต่โดยหลักการโดยรวมแล้วเนี่ยนะฮะมันจะถูกสรุปลงได้เป็นสี่เรื่องหลักๆนะครับเราก็จะมาดูในเรื่องของสิ่งแรกที่เราต้องควรคำนึงถึงในงานออกแบบ นะฮะไม่ว่างานออกแบบ ทางด้านไหนก็ตามนะเราจะต้อง รวบรวมความคิด นะฮะไอเดียความคิดต่างๆเนี่ยให้เป็นหนึ่งเดียว คือเหมือนกับว่าเราจะเล่าอะไรกับใครเนี่ย เราพูดหลายๆเรื่อง ในเวลาเดียวกันเนี่ยเขาก็อาจจะฟังเราไม่รู้เรื่อง นะฮะหรืออาจจะไม่รับรู้ในสิ่งที่เราต้องการจะพูดถึง นะฉะนั้นเนี่ย <coughs> ในการออกแบบเนี่ยเราก็เหมือนกัน เราควรจะพูดในเรื่อง ทีละเรื่องว่าง่ายๆนะครับตรงนั้นเนี่ยมันหมายถึงเราจะใช้คำว่าเอกภาพ นะฮะเอกภาพหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า unity นะครับคืองานทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย มันจะต้องมีความคิดรวบยอดเป็นหนึ่งเดียวก่อนเพื่อที่จะแสดงสิ่งนั้นออกมา แต่ถ้าในเรื่องของ การจัดองค์ประกอบที่เป็นเอกภาพเนี่ยมันจะมีลักษณะของ องค์ประกอบที่ไม่กระจัดกระจาย นะครับคือมันไม่กระจัดกระจายไปในหน้ากระดาษทั่วๆไปเนี่ยคือมันไม่สามารถที่จะ จินตนาการออกไปนอกพื้นที่ที่เราออกแบบได้ นะฮะให้รวมอยู่เป็นจุดใดจุดหนึ่งในหน้ากระดาษตรงนั้นเนี่ยจะมีความเป็นเอกภาพขององค์ประกอบ นะครับอันนี้ต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่งถ้าเป็นเอกภาพทางด้านความคิด ใช่ไหมถ้าเป็นเอกภาพทางด้านความคิดเนี่ยก็หมายถึงว่าเราพูด หรือสื่อสารสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับทีละเรื่อง นะครับเช่นเราจะพูดในเรื่องของความพอเพียง ซึ่งเป็นแบบ hot issue เหมือนกันนะตอนนี้นะพูดถึงความพอเพียงในงานออกแบบอะไรสักอย่างหนึ่ง เราก็ต้องพูดถึงเรื่องนั้นน่ะ ไม่ใช่พูดถึงเรื่องความพอเพียงด้วยไปพูดถึง การ รักโลกโลกร้อนด้วยนั่นนี่ด้วยอะไรเงี้ยหลายๆเรื่องมันกลายเป็นแบบเราจะเคยเห็นนะเราจะเคยเห็นสมมุติว่าถ้าเปรียบเทียบกับงานออกแบบในลักษณะของงานสื่อสารทางด้าน โปสเตอร์หรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าคนพูดหลายๆเรื่องเนี่ยเราจะไม่ค่อยสนใจ นะเหมือนกับว่าเราต้องเสียเวลาจะต้องนั่งอ่านสิ่งเหล่านั้นหรือถ้าในเรื่องของการออกแบบ เสื้อผ้าก็ได้แฟชั่นก็แต่งกายก็ได้คุณลองดูนะถ้า ในหนึ่งชุดออกมาทั้ง accessory ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยถ้ามันไปทางนู้นทีไปทางนี้ทีนะฮะหมวกเป็นสีสันสดใสนะเสื้อผ้าเป็นสไตล์แบบรักโลก <laughs> เนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะถ้าข้างล่างลงไปอาจจะเป็น อะไรนะฮะเป็นพื้นถิ่นอะไรอย่างเงี้ยนะไม่รู้มันจะเข้ากันได้ไหมเรานึกดูสินะมันก็เหมือนกับเราพูดหลายๆเรื่องในเวลาเดียวกันมันขาดความเป็นเอกภาพทางด้านความคิด นะครับอย่างเงี้ยเนี่ยเราจะเห็นภาพชัดนะแต่ถ้าในเรื่องขององค์ประกอบการสร้างองค์ประกอบคือองค์ประกอบหมายถึงสิ่งที่นำมาวางในหน้ากระดาษเราเนี่ย นะถ้าความเป็น unity หรือความเป็นเอกภาพเนี่ยหมายถึงว่า ในนั้นน่ะมันจะต้องเกาะกันอยู่ได้เป็นหนึ่งหน่วย นะไม่กระจัดกระจายไป นะ นึกภาพออกใช่ไหมมีองค์ประกอบอันนึงแล้วก็มีนั่นนี่กระจัดกระจายออกไปมันจะไปเข้าวิธีการจัดองค์ประกอบอีกแบบหนึ่งซึ่งมันจะให้ความรู้สึกต่างกันไปเดี๋ยวเรามาดู ต่อจากตรงนี้ไปนะฮะเดี๋ยวผมพูดในเรื่องของหลักการออกแบบเสร็จปั๊บเนี่ยเราไปดูวิธีการ ต่อจากนี้นะฮะต่อจากเรื่องนี้ต่อจากบทนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของวิธีการจัดวางองค์ประกอบตรงนั้นเราจะเห็นชัดนะครับ นะอย่าลืมนะครับว่ามันจะต้องรวมกันเป็นหนึ่งเดียวประสานกลมกลืนเป็นหนึ่งกันได้เนี่ยนะครับคือความเป็นเอกภาพ นะเราก็มีตัวอย่าง นะครับ นะความเป็นเอกภาพให้ดูการใช้เส้นที่รวมกันประสานกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับมันก็สามารถสร้างความเหนียวแน่นใช่ไหมถ้าเส้นแต่ละเส้นมันกระจัดกระจายไปในองค์ประกอบมันก็ไม่เกิด การยึดโยงเข้าหากันนะครับ นะมีตัวอย่างงานที่ดูแล้วค่อนข้างน่าสนใจ นะครับเป็นอันนี้เป็นของ นักศึกษา ของศิลปากรเนี่ยแหละครับแต่ว่าตอนนี้ก็เป็น ผู้ที่มีชื่อเสียงทางด้านเขียนภาพประกอบนะครับก็เป็นตัวอย่างงานให้ดูว่าการรวมกันเป็นหนึ่งเดียวเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับก็จะสร้างองค์ประกอบที่เป็น unity ได้นะครับนะมีอยู่ 3-4 ตัวอย่างในนี้นะครับ นะ อีกเรื่องหนึ่ง นะครับอีกเรื่องหนึ่งสำคัญนอกจากความเป็นหนึ่งเดียวนะดุลยภาพนะครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า balance นะฮะ คือภาวะของการเท่ากันหรือความเสมอกันถ้าในเรื่องขององค์ประกอบเนี่ย องค์ประกอบที่จะอยู่บนหน้ากระดาษเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะแบ่งพื้นที่ครึ่งหนึ่งเนี่ยแล้วเราจะรู้สึกว่าสองข้างเนี่ยมันเท่ากันมันจะถูก มันถูกจำแนกโดยนักออกแบบนะฮะหรือก็โดย นักวิชาการนะครับจะแยก สภาวะของดุลยภาพเนี่ยนะในงานออกแบบเนี่ยเอาเป็น3อย่าง2หรือ3ถ้าโดยทั่วไปจะแยกเป็น2คือ balance โดยเท่ากัน ทั้งสองข้างเป๊ะเลยคือมี2มีเนื้อหาเท่ากันเลยนะฮะโดยสายตาที่เรามองแล้วรู้สึกมันเท่ากันเลยหรืออีกอย่างหนึ่ง มีความไม่เท่ากันเป็นดุลยภาพที่ไม่เท่ากันแต่มันถ่วงน้ำหนักสองข้างได้เท่ากัน นะครับสองข้างเนี่ยเท่ากันโดยความรู้สึก คือไม่ใช่มี element สองข้างเหมือนกันเป๊ะไม่ใช่แต่เราจะ รู้สึกได้ว่าสองข้างนี่มันเท่ากันคือเท่ากันโดยความรู้สึกเช่นข้างหนึ่งจะมีจุดวงกลมใหญ่ๆหนึ่งวง นะครับมีน้ำหนักนะเป็นวงกลมใหญ่ อีกข้างหนึ่งจะมีจุดวงกลมแต่ไม่ได้ใหญ่เป็นเล็กแต่มีหลายวง นะและถ้าสายตาเรามองสองข้างปั๊บเราจะรู้สึกว่าสองข้างเนี่ยมีน้ำหนักเท่ากันแต่ element สองข้างนี่ไม่เหมือนกันคือสิ่งที่อยู่ใน หน้ากระดาษเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันแต่เรามีความรู้สึกว่าสองข้างมันก็ยังถ่วงน้ำหนักกันได้อยู่อันอย่างนั้นเรียกว่าความสมดุลที่ไม่เท่ากันนะครับและอีกอันหนึ่งเนี่ยจะเป็นดุลยภาพของรัศมีวงกลมซึ่งบางตำราก็มีนะครับหรือบางตำราก็ไม่มีถ้ามันลักษณะของวงกลมแล้วเนี่ยเราแบ่งครึ่งยังไงแบ่งตรงไหนเราก็จะรู้สึกว่าสองข้างเนี่ยมันได้เท่ากันแบ่งได้คนละครึ่งอยู่แล้วนะครับ ถ้าสิ่งที่เป็นรัศมีวงกลมออกมาเนี่ยเช่น ที่เราเห็นซิมโบลหรือสัญลักษณ์เนี่ยจากพระอาทิตย์ใช่ไหมเป็นวงกลมแล้วก็จะมีแสงอะไรก็แล้วแต่นะถ้าคุณแบ่งครึ่งเมื่อไหร่เนี่ยมันก็ได้สองข้างเท่ากันอยู่แล้วล่ะนะเพราะอันนั้นเป็นลักษณะของวงกลมนะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะ3แบบของดุลยภาพนะครับอันนี้ก็ให้เราเสริมเอาไว้นะครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะเป็นสิ่งที่เข้าใจง่ายโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่ อีกอันหนึ่งเนี่ยที่มันมีความน่าสนใจเนี่ยอีก2เรื่องก็คือ1คือเรื่องความกลมกลืน นะความกลมกลืนเนี่ย มันเป็นไปได้ใน2ลักษณะเหมือนกันเหมือนกับ balance หรือความสมดุล นะครับสองลักษณะคือ1ความกลมกลืนในเรื่องของสไตล์ ถ้าเราเข้าใจคำว่าสไตล์หมายความว่า แต่ละคนเนี่ย มีแนวทางการสร้างงานออกแบบ หรือการวาดรูปนะหรือลักษณะที่เรานำเสนอด้วยบุคลิกของเราเองนี่แหละแตกต่างกัน นะครับถ้าเราหยิบลักษณะอย่างนั้นเนี่ยของใครของเขานะครับเอามาสร้างเป็นงานโดยที่ไม่มีลักษณะอื่นๆใดของคนอื่นหรืออะไรก็แล้วแต่เข้ามาปะปน มันก็จะมีความรู้สึกไปในทางเดียวกัน นะครับอย่างเช่นในนี้จะมีตัวอย่างให้ดู นะครับ นะ เห็นไหมว่ามันก็รู้สึกไปในทางเดียวกันหมดเลยคือมันไม่ได้มี อะไรผิดแผกแหวกแนวแปะลงไปในงานนี้ นะฮะเราก็จะรู้สึกว่างานนี้เขาดูกลมกลืนกันไปหมด นะครับซึ่งมันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อไม่ดีนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าก็แล้วแต่ว่าเราจะไปใช้ยังไงข้อดีก็คือว่าเรารู้สึกว่ามันนะดูก็ ราบรื่นดีอ่ะดูก็นะไปในทางเดียวกันหมดเลยนะกันข้อที่ไม่ดีสำหรับงานองค์ประกอบลักษณะนี้ก็คือมันไม่มีจุดเด่น ใดๆที่มันสามารถดึงดูดสายตาเรา ตรงไหนณแห่งใดแห่งหนึ่งในชิ้นงานตรงนั้นอาจจะมองเป็นข้อไม่ดีก็ได้นะครับแต่ว่า มันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์หรือความต้องการของนักออกแบบหรือผู้จัดวางองค์ประกอบนั้นว่าเขาต้องการให้ ผู้ชมนะหรือต้องการ คุยกับ นะก็เรียกว่าคุยกันนะกับผู้ชมนะดูงานของเราเนี่ยเราต้องการให้เขารู้สึกยังไง นะถ้าเราต้องการให้เขารู้สึกราบรื่นไม่ต้องมีอะไรสะดุดตาไม่ต้องมีอะไรนะให้รู้สึกนะไปในทางเดียวกันหมด ก็ประสบความสำเร็จไงก็ถือว่างานชิ้นนี้เนี่ยเป็นงานที่ดี ใช่ไหมครับมันอยู่ที่วัตถุประสงค์ของนักออกแบบ นะว่าเราต้องการที่จะให้เขารู้สึกยังไงกับงานเราคล้ายๆกับศิลปินนั่นแหละเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกตั้งแต่แรกแล้วว่า นักออกแบบเนี่ยจะต้อง พูดแล้วก็ทุกคนเข้าใจตรงกัน คือตรงกันนะคืออันนี้ให้ใครดูเขาก็จะรู้สึกเหมือนกันนะศิลปินอาจจะแบบ ต่างกันก็ได้อันนี้แต่ฉันต้องอยากแสดงอย่างนี้อะไรอย่างนี้อาจจะต่างกันตรงนี้นิดเดียวนะครับ ตอนนี้เนี่ย นะครับ นอกจากความกลมกลืนแล้วความกลมกลืนในลักษณะ ของสไตล์หรือลักษณะของงานของแต่ละคนแล้วเนี่ยมันจะมีอีกนัยยะหนึ่งในเรื่องของความกลมกลืนที่เราสามารถที่จะนำมาใช้งานได้ คือความกลมกลืนในเรื่องความหมายหรือการสื่อสาร ถ้าเราดูในลักษณะงานชิ้นนี้นะครับชิ้นนี้เป็นชิ้นที่ได้ A เพราะเขาได้ทั้งสองเรื่องเลย นะถ้าระดับนี้ก็จะได้ A เพราะเขาได้ทั้งสองเรื่องคือว่า 1 ลักษณะงานเนี่ยเขาไม่ได้มีอะไรโดดเด่นออกมาจาก ไม่ใช่โดดเด่นไม่มีอะไรที่ผิดแผกแหวกออกมาจากสิ่งที่เขานำเสนอ 2 เนื้อหาที่เขานำเสนอเนี่ยเป็นเนื้อหาเดียวกันทั้งภาพ เห็นไหมถ้าเราดูนี้จะเป็นปากกานี่เป็นดินสอเป็นยางลบเป็นเนื้อหาของเครื่องเขียน นะไม่ใช่มีปากกายางลบดินสอแล้วก็มีกางเกงขาสั้นอะไรอย่างเงี้ยสมมติใช่ไหมมันจะเป็นเนื้อหาที่มันหลุดออกไปอ่ะไม่ใช่แต่นี้ก็เป็นเนื้อหาเดียวกันทั้งภาพนะฮะอย่างนี้มีลักษณะอย่างนี้อีกชิ้นหนึ่ง นะ เนี่ยดูตัวอย่างอันนี้ก็ได้ นะ เห็นไหมก็จะเป็นลักษณะของเสื้อผ้านะมีกางเกงมีหมวกมีอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะเป็นเนื้อหาเดียวกันนี่ก็คือความกลมกลืนของเนื้อหา ขณะเดียวกัน ลักษณะการเขียนภาพของเขาก็เป็นลักษณะเดียวกันด้วยเป็นงานที่แบบได้ทั้งสองเรื่องคือลักษณะการเขียนภาพแล้วก็เนื้อหาของเรื่องด้วยนะฮะอันนี้เรียกว่าความกลมกลืนนะครับ นะในนี้ก็จะมีตัวอย่างที่เป็นภาพด้วยเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเราก็ได้ดูตัวอย่างในนั้นด้วย นะครับอีกส่วนอีกอย่างหนึ่งอีกอันหนึ่งซึ่ง นักออกแบบเนี่ยมันเป็นหลัก การออกแบบพื้นฐานที่นักออกแบบต้องเข้าใจนะครับหรือต้องเข้าใจตรงเนี้ยเพื่อที่เราจะนำไปสื่อสารกับคนเขาเรียกอะไรล่ะผู้ที่รับสาร นะคือผู้ที่มาดูงานของเราเนี่ยนะเราต้องคำนึงถึงสัดส่วน ก็เช่นเดียวกันนะครับสัดส่วนในการจัดวางองค์ประกอบเนี่ย มันมีความสำคัญยังไง นะฮะในงานออกแบบเนี่ยต้องคำนึงถึงการแบ่งพื้นที่หรือสัดส่วน เพราะว่าความสำคัญมันคือว่า พอเราแบ่งพื้นที่หน้างานแล้วเนี่ย อันนี้เป็นตัวอย่างนะฮะ เราจะดูจากตัวอย่างอันนี้ก็ได้นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวอันนี้จะเป็นตัวอย่างในการจัดวางองค์ประกอบอีกอันหนึ่งคือว่าเราแบ่งพื้นที่ปุ๊บเราจะให้พื้นที่ให้ความสำคัญกับอะไร นะคือสัดส่วนที่เราแบ่งให้เนี่ยเราแบ่งให้ในรายละเอียดนะครับหรือว่าเราจะแบ่งให้กับพระเอก เท่าไหร่ คือเราต้องแบ่งในใจแล้วพอเราแบ่งพื้นที่เยอะหน่อยให้กับพระเอกของเราพระเอกของเราก็จะพูดดังกว่าเพื่อน นึกออกใช่ไหมอันนี้คือศัพท์ง่ายๆเลยคือเราให้ความสำคัญกับพระเอกของเรื่องอ่ะพระเอกก็ต้องเด่นกว่าเพื่อนถูกไหมครับถ้าเราให้ความสำคัญกับพระเอกเล็กๆให้ความสำคัญกับพระรองเยอะๆพระเอกมันก็ไม่เด่น นี่คือสัดส่วนที่เราต้องการจะแบ่งตอนนี้เราสามารถที่จะแบ่งสัดส่วนให้เขาสื่อสารในงานของเราว่าอันเนี้ยเป็นพระเอกอันเนี้ยเป็นพระรองอันนี้เป็นตัวประกอบ ก็ได้คือเราจะแบ่งอย่างสัดส่วนในพื้นที่ของงานให้เขาอย่างไง นะฮะตรงนี้ก็คือลักษณะของการสัดส่วนในการแบ่งงานนะครับ มันสัมพันธ์กับเนื้อหาในงานออกแบบด้วย นะเช่น เราแบ่งให้ พระเอกอันดับหนึ่งเยอะหน่อย ฉะนั้นเวลาการสื่อสารคนก็ต้องอ่านที่หนึ่งก่อนถูกไหมครับต้องเจอพระเอกก่อนนะเราอาจแบ่งให้พระรองรองลงมามันก็เป็นอันดับ2ที่เขาจะอ่านข้อมูลจากงานของเราเช่นถ้าคุณออกแบบเสื้อผ้าสักชุดหนึ่งนะคุณให้เสื้อยาวถึงเข่า ใช่ไหมคุณก็ลดความสำคัญของกระโปรงหรือกางเกงลงไป อันนั้นก็คือเป็นธรรมชาติอยู่แล้วคือสิ่งที่เราเห็นเราจะเห็นอะไรก่อนอันนั้นคือสัดส่วนที่เราต้องคิดถึงในงานออกแบบนะครับ มันมีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะสำคัญในเรื่องของหลักการออกแบบเนี่ยแต่มันอยู่ใน ได้ทั้งสองที่เดี๋ยวเราจะพูดถึงวิธีการนะฮะวิธีการที่จัดองค์ประกอบเนี่ยจะอยู่บทต่อไปนะครับแต่ว่าวิธีการนี้มันก็เป็นหลักการสำคัญในงานออกแบบเหมือนกันคือหลักการเน้นนะฮะการเน้นเนี่ยคุณสามารถเอาเป็นวิธีการสร้างองค์ประกอบก็ได้ว่าคุณจะเน้นอะไรขึ้นมาในงานองค์ประกอบ ใช่ไหมฮะแต่ขณะเดียวกันการเน้นเนี่ยสำคัญถ้าคุณไม่เน้นสิ่งใดขึ้นมาเนี่ยมันจะสื่อสาร กับคนที่เราต้องการพูดด้วยเนี่ยค่อนข้างลำบากนิดหนึ่งแต่ถ้าเรามองมันเนี่ยมันก็จะมีความสัมพันธ์กับสัดส่วนที่เราพูดไปแล้วเมื่อกี้นี้ใช่ไหมถ้าเราให้สัดส่วนของพื้นที่มากเนี่ยเท่ากับเราเน้นสิ่งนั้นขึ้นมาใช่ไหมครับและพื้นที่ที่รองลงไปแล้วก็มันเน้นเราก็เน้นกับเนื้อหาตรงนั้นน้อยลง นะมันจะสัมพันธ์กันฉะนั้นเนี่ย มันสามารถถูก นำมา ประกอบในเรื่องของหลักการออกแบบที่เป็นพื้นฐานด้วยก็ได้นะฮะหรือมันจะไปถูกจัดไว้ในวิธีการสร้างองค์ประกอบก็ได้ผมใช้คำว่าวิธีการนะครับเพราะว่าหลายๆที่จะใช้คำว่าทฤษฎี นะแต่ผมมองว่าทฤษฎีเนี่ย มันก็สามารถ แสดงวิธีการที่คุณจะเอาสิ่งต่างๆบรรจุลงไปในหน้ากระดาษเนี่ย นะผมก็มองว่าเหล่านั้นนะก็เป็นวิธีการที่คุณจะนำไปใช้ได้นะฮะซึ่งถูกกำหนดเป็นทฤษฎีก็ไม่ได้ผิดอะไรเพราะว่ามันเป็นสิ่งเดียวกัน อันนี้เรามาดูการเน้นนะฮะ พอเราบอกถึงการเน้นเนี่ยมันก็เน้นได้ในหลายๆวิธีมากเลย แล้วคุณจะเน้นด้วยอะไร นะเช่นในองค์ประกอบหนึ่ง นะ คุณเน้นด้วย ลักษณะของตัวอย่างนะฮะลักษณะของน้ำหนัก จำได้ไหมครับว่าน้ำหนักคืออะไร น้ำหนักคือลักษณะหนึ่งของทัศนธาตุ ใช่ไหมความเข้มน้ำหนัก นะถ้าส่วนอื่นเบาหมดคุณเน้นมันด้วยความเข้มหรือน้ำหนักเกิดขึ้นมา มันก็สามารถสร้างจุดสนใจตรงนั้นได้ทันที นะฮะ นะ แล้วตรงนี้เน้นด้วยอะไร เน้นด้วยบุคลิกที่มันแตกต่างกัน นะ อันนึงหันหลังทั้งหมดเลยแล้วก็ หันหน้ามาหนึ่งคนอย่างเงี้ยมันก็เกิดความแตกต่างเน้นด้วยความแตกต่างสิ่งเหล่านี้นะครับก็เป็นวิธีการที่เราสามารถนำมาใช้ในการเน้นได้ อันนี้น่าสนุกนะเดี๋ยวผมว่าอันนี้ให้ทำเป็นแบบฝึกหัดดีกว่าว่าคุณจะเน้นเรื่องของเราด้วยอะไรนะเพราะว่าเป็นอะไรที่รู้สึกว่าจะสนุกกว่าเพื่อนนะเนาะ นะฮะ นะครับมันก็จะมีวิธีการเน้นนะฮะเน้นด้วยขนาดอันนี้ก็สนุกดีนะครับ เน้นด้วยขนาดแต่คุณเห็นไหมขนาดนี้ไม่ได้ใหญ่เลย ใช่ไหมเป็นขนาดที่เล็กกว่าเพื่อนด้วยแต่มันถูกเน้นขึ้นมาได้ นะเพราะอะไรเพราะว่า มันมีแนวของเส้นการนำสายตาเข้ามาเห็นไหม ใช่ไหมจากใหญ่ลงมาเล็กมันถูกนำสายตาเข้ามาที่จุดศูนย์กลาง และจุดศูนย์กลางของภาพเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ธรรมชาติของคนเนี่ยเวลามองภาพเราจะมองที่จุดศูนย์กลางของภาพอยู่แล้ว นะฮะมันก็เกิดการเน้นขึ้นมานะและทุกอย่างข้างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่เหมือนกันหมด มีความแตกต่างอยู่จุดเดียว นะครับ มันก็เลยเป็นวิธีการเน้นขึ้นมาอีกหนึ่งวิธีนะครับทั้งสองภาพเลยนะ อันนี้ก็เป็นลีลาอีกอันหนึ่ง เมื่อกี้เน้น ด้วยขนาดที่เล็กแต่นี้เน้นด้วยขนาดที่ใหญ่ ใช่ไหมก็เน้นได้เน้นด้วยขนาดที่ใหญ่ก็ได้เล็กก็ได้แต่เราต้องสร้างความแตกต่างให้มันนะครับแล้วก็เห็นไหมตรงนี้เราจะเกิดความแตกต่างจากสัดส่วนที่เราพูดถึงเมื่อกี้ละเมื่อกี้เราพูดถึงสัดส่วนว่าถ้าเราให้สัดส่วนพื้นที่ใหญ่ เท่ากับเราเน้นสิ่งนั้น ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งถูกไหมครับให้มันเป็นพระเอกนึกออกใช่ไหมแต่ตอนนี้เนี่ยมันมี สิ่งที่เล็กก็สามารถเน้นได้ ใช่ไหมมันจะต่างกันตรงนี้นิดหนึ่งมันขนาดเล็กมันก็สามารถเน้นได้เพียงแต่ว่า ในขนาดเล็กเนี่ยมันต้องมีความแตกต่างและมีการนำสายตาเข้าไปสู่จุดนั้นนะฮะมันก็สามารถเน้นตรงนี้ได้เหมือนกัน นะอันนี้เน้นด้วยขนาดใหญ่มีการนำสายตาขึ้นมานะครับ ก็เป็นวิธีการแล้วก็ลีลาที่เราจะเน้นประมาณหนึ่งว่าเราจะเน้นสิ่งนั้นด้วยอะไรนะครับแนะนำวิธีอีกวิธีหนึ่งก็ได้นะสำหรับผู้ที่ ไม่มีฝีมือทางการวาดรูปนะครับในการวาดรูปเพื่อให้เกิดความสวยงามนะครับคุณอาจจะใช้วิธีตัด กระดาษตัดแปะจากภาพ จากนิตยสารหรือแล้วก็แล้วแต่แต่ผมมีข้อแม้นิดนึงนะว่า เราไม่เอาสีนะขอเป็นขาวดำนะครับเพราะตรงนี้เราจะฝึกทักษะในเรื่องของการจัดองค์ประกอบก่อนคุณไปตัดปะแล้วก็ลองหาวัสดุต่างๆนะฮะเช่นอะไรกระดุมเชือกหรืออะไรก็แล้วแต่เรามาจัดสร้างงานองค์ประกอบนะฮะลักษณะนี้ไม่ต้องตกใจนะฮะว่าอาจจะทำไม่ได้ขนาดนี้นะ <laughs> อันนี้คือลักษณะของงานผู้ของคนที่เขามีนะมีทักษะทางด้าน ศิลปะมาบ้างแล้วนะครับก็ลองดูว่าคุณจะเน้นคุณจะเอาอะไรมาเน้นเน้นด้วยวิธีไหนนะเน้นด้วยขนาดเท่าไหร่องค์ประกอบอื่นเป็นองค์ประกอบรองหรือจะแบ่งพื้นที่อย่างไรนะลองดูนะครับอันนี้ ถ้าเรามีทั้งสองทักษะทั้งการวาดรูปด้วยหรืออยากจะตัดปะด้วยก็ลองแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้มีทั้งการเพ้นการเขียนแล้วก็มีการใช้วัสดุต่างๆร่วมเข้าด้วยแต่ตรงนี้สนุกเป็นทักษะที่ลองฝึกดูลองเล่นดูนะฮะลองทำดูนะฮะและถ้าเรารักงานศิลปะรักงานออกแบบ เราจะสนุกกับมันทีเดียวนะครับ